หลังจากที่เราได้พักผ่อนกันเรียบร้อยแล้ววันนี้เราก็พร้อมออกเดินทาง โดยเราได้ไปเช่ารถขับ เพื่อจะขับรถเที่ยวเองในสกอตแลนด์ในแบบฉบับสไตล์ road trip โดยเราจะออกเดินทางจากเมืองเอดินบะระไปยังที่หมายแรกก็คือ หมู่บ้านเล็กๆ ที่มีชื่อว่า Luss Village โดยเราจะอาศัยขับผ่านเส้นทางของเมืองกลาสโกว์นั่นเอง ซึ่งก่อนอื่นเลยต้องขอบอกเพื่อนๆ ว่าใครที่ต้องการจะเช่ารถขับนั้น อันดับแรกต้องมีใบอนุญาตขับขี่สากลก่อน ซึ่งสามารถทำได้จากกรมขนส่งทางบกทั่วประเทศ โดยจะมีแบ่งใบอนุญาตขับขี่สากล อยู่ 2 ฉบับคือ ฉบับแรกคืออนุสัญญาเจนีวา 1949 ซึ่งใบขับขี่นี้จะมีอายุ 1 ปีครอบคลุมถึง 101 ประเทศ และอีกฉบับก็คืออนุสัญญาเวียนนา 1968 ซึ่งจะมีอายุถึง 3 ปีครอบคลุมแค่ 84 ประเทศเท่านั้น ซึ่งประเทศอังกฤษหรือว่าสหราชอาณาจักรนั้น เข้าร่วมอนุสัญญาทั้งสองฉบับเลยจ้า และหลังจากนั้นเราก็มาถึงที่หมายที่แรก ชื่อว่า Luss Village Luss Village เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่ไม่ใหญ่มากนัก แต่ก็มีมุมถ่ายรูปน่ารักน่ารัก โดยเฉพาะบ้านเรือนแต่ละบ้าน ก็จะตกแต่งแล้วก็ประดับด้วยดอกไม้หลากหลายสีเอาไว้ที่หน้าบ้าน โดยหมู่บ้านนี้ได้รับการอนุรักษ์ไว้อย่างดีเลยทีเดียว อีกทั้งหมู่บ้านนี้นอกจากจะอยู่ติดริมทะเลสาบล็อกโลมอนแล้ว ก็ยังมีภูเขาอยู่รายล้อมอีกด้วย อ้อแล้วก็สำหรับคนรักกาแฟที่หมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยก็มีร้านอาหารหรือว่าร้านกาแฟน่ารักน่ารักที่เคยได้รับรางวัล Scottish Cafe Awards ในปี 2018 มาแล้ว นั่นก็คือร้าน Coach House Coffee Shop ให้คุณสามารถได้ลองชิมรสชาติทานคู่กับสโคนสไตล์แบบ Scottish ด้วยนะ ใครอยากลองก็แวะกันได้ ถัดมาก็จะเป็น Luss Parish Church แล้วก็ยังเป็นสุสานอีกด้วย ซึ่งตัวโบสถ์นั้นถูกสร้างในปี 1875 แต่เชื่อว่าสถานที่แห่งนี้ได้รับใช้คริสตจักรมาไม่ต่ำกว่า 1,500 ปี โดยมีการค้นพบประติมากรรมโบราณหลายชิ้นอยู่ในสุสานของโบสถ์แห่งนี้ ทำให้สุสานของโบสถ์เป็นสุสานที่มีความเก่าแก่มากแห่งหนึ่งเลยทีเดียว จากนั้นเราก็ขับรถออกมาจากหมู่บ้าน Luss Village ไปยังอีกจุดหนึ่งซึ่งอยู่ไม่ไกลกันมากนัก ซึ่งเป็นโรงงานไฟฟ้าพลังน้ำ หลังจากเราจอดรถเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สิ่งแรกที่เราต้องทำเลยนะครับเพื่อนๆก็คือเราต้องมาทำการชำระค่าจอด สามารถชำระได้ด้วยเงินสด หรือว่าจะเป็น cashless ก็ได้ จากจุดนี้ก็จะเป็นจุดของท่าเรือเฟอร์รี่ด้วยที่เราสามารถนั่งเรือข้ามฝั่ง ก็จะเป็นโรงแรมที่มีชื่อว่า Inversnaid Hotel ตัวโรงแรมจะอยู่ฝั่งตรงข้ามที่เห็นภูเขาไกลๆโน่นเลย โรงงานไฟฟ้าพลังน้ำแห่งนี้หรือว่า The Loch Sloy Hydroelectric Power Station ตั้งอยู่ระหว่างทะเลสาบ Loch Sloy และ Inverlugrass บนฝั่งตะวันตกของทะเลสาบ Loch Lomond ในสกอตแลนด์ แล้วก็สร้างขึ้นในช่วงปี 1950 ซึ่งโครงการนี้ถูกคิดค้นขึ้นโดยสถาปนิกชาวเมืองเอดินบะระ โดยสามารถผลิตไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนได้ถึง 150 เมกะวัตต์ โดยไม่ส่งผลกระทบกับสภาวะเรือนกระจก หรือเรียกง่ายๆว่ากระบวนการลดปริมาณการปล่อยคาร์บอนสู่ชั้นบรรยากาศนั่นเอง จากนั้นเราก็ขับรถออกมาอีกสักระยะหนึ่งเพื่อเราจะมุ่งหน้าไปยัง Glencoe
ต่อไป เรากำลังมุ่งหน้าไป Glencoe นะครับแหล่งที่เราอยู่ก็คือเขาเรียกว่าเป็น Loch Lomond การเดินทางจาก Loch Lomond ไปถึงที่ Glencoe เนี่ยก็น่าจะ ประมาณ 2 ชั่วโมง คร่าวๆนะครับ2 ชั่วโมงครึ่งประมาณนี้
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะครับที่ชอบมากๆในการขับขี่บนท้องถนน โดยเฉพาะเส้นทางที่ต้องขับสวนเลนกัน โดยจะมีเจ้าสัญญาณไฟจราจรแบบชั่วคราวเนี่ยที่คอยบอก ถ้าหากเป็นสัญญาณไฟแดงนั่นก็แสดงว่ากำลังมีรถกำลังสวนทางมา แต่ถ้าขึ้นไฟเขียวคือเราสามารถขับรถออกไปได้เลย โดยที่จะไม่มีรถขับสวนมา จากนั้นเราก็มาแวะที่หมู่บ้านทินดรัมก็คือเป็นจุดที่นักเดินทางส่วนใหญ่เนี่ยจะมาแวะเพื่อดื่มน้ำชากาแฟหรือว่าเข้าห้องน้ำทำธุระส่วนตัวก่อนที่จะออกเดินทางต่อนะครับ และนี่ก็คือบรรยากาศข้างทาง บรรยากาศนี่คือเหมือนน้องๆสวิตเซอร์แลนด์เลย เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็จะได้เห็นความงามของทุ่งหญ้าภูเขาทะเลสาบเนี่ยอยู่ที่ทางสกอตแลนด์หรือว่าไฮแลนด์เนี่ยค่อนข้างจะเยอะเป็นพิเศษ ซึ่งสถานที่ต่างๆบนโลกใบนี้ก็ล้วนแล้วแต่มีความน่าสนใจแตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่ว่าใครชื่นชอบในบรรยากาศแบบไหนก็เลือกไปอย่างที่ตัวเองต้องการนะครับ เมื่อเราขับมาเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าเราเริ่มจะเข้าใกล้กับสถานที่ที่ใกล้จะถึงอย่าง Glencoe แล้ว ต้องบอกก่อนว่าเส้นทางเนี้ยจะเป็นเส้นทางที่ ภาพยนตร์สายลับที่โด่งดังที่สุดของอังกฤษเลยก็คือเจมส์บอนด์ 007 เพราะว่าถนนเส้นดังกล่าวเนี่ยเป็นฉากหนึ่งในภาพยนตร์เรื่องดังของเจมส์บอนด์ 007 Skyfall นั่นเอง
Orphans always make the best recruits.
Storm's coming.
และในที่สุดเราก็ได้มาถึง Scottish Highland สักที เพราะว่า Highland เนี่ยถือได้ว่าเป็น Bucket List หรือว่าหนึ่งใน list สถานที่ท่องเที่ยวของใครหลายๆคนเลย ซึ่งจุดที่เราอยู่นี้ก็จะเรียกว่า Glencoe View Point ซึ่งคำว่า Glen นั้นเป็นภาษา Scottish ซึ่งถ้าเป็นภาษาอังกฤษแบบ British English ก็จะหมายถึงหุบเขาที่เป็นแนวเรียงกัน ฉะนั้น Glencoe จึงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมในไฮแลนด์ที่ห้ามพลาด เพราะธรรมชาติที่ได้สร้างขึ้นมาอย่างสวยงาม และเมื่อมาถึง Glencoe อีกหนึ่งจุดที่เป็นที่นิยมเลยก็คือ The Three Sisters ซึ่งจะเป็นลักษณะภูเขา 3 ลูกอยู่เรียงกัน เปรียบเสมือนเป็น 3 พี่น้องนั่นเอง โดยจริงๆแล้ว The Three Sisters ใน Glencoe นั้นถือได้ว่าเป็นจุดที่ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองเลยเชียวแหละ เพราะเป็นลักษณะหุบเขาสลับซับซ้อนกันไปเป็นแนว แล้วก็เป็นเสมือนหน้าด่านของดินแดนที่ราบสูง ซึ่งก็เป็นชัยภูมิที่เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับนักรบชาวสกอตแลนด์ในอดีต ในยุคที่มีการทำสงครามอธิปไตยคืนจากกองทัพอังกฤษ เพราะนักรบจากที่ราบสูงเมื่อลงมาตีกองทัพอังกฤษแล้ว ก็พากันล่าถอยขึ้นเขาสูงจนศัตรูไม่สามารถตามไล่ล่าได้ และหลังจากเราชมความงามกันหอมปากหอมคอแล้ว เราก็เตรียมออกเดินทางสู่ที่พักของเรา และนี่นะครับเพื่อนๆเราก็ได้มาถึงที่พักของเราสำหรับในค่ำคืนนี้ ซึ่งอยู่ไม่ไกลมากขับรถประมาณ 30 นาที จากตัว Glencoe Viewpoint ที่เราไปชมมา แล้วเมื่อเรามาถึงเราก็ไปทำการเช็คอินเรียบร้อย เราก็เดินดูบรรยากาศรอบๆภายนอกของที่พักของเรา ซึ่งที่พักนี้มีชื่อว่า The Riverbeds Luxury Wee Lodges by Woodlands ก็คือเป็นที่พักลอดนะครับ เป็นวิวธรรมชาติสไตล์ glamping นี่แหละ แต่ว่าบริหารงานโดย Woodlands ซึ่งการจองที่พักเพื่อนๆสามารถไปจองโดยตรงกับทางเว็บไซต์ของ Woodlands ก็ได้นะ หรือว่าจะผ่านตัวเอเจนซี่อย่างพวก Booking.com หรือว่าจะเป็นพวก Airbnb ก็ได้ บรรยากาศมันแบบธรรมชาติมากๆ พาไปชมข้างในกันดีกว่า ด้านในก็จะเป็นแบบบ้านหลังเล็กๆ น่ารักน่ารัก เนี่ยเข้ามาด้านในนะก็จะมีไมโครเวฟนะทำให้เราอุ่นอาหารได้ แล้วก็จะมีตัวเครื่องกาแฟ เครื่องกาแฟก็จะเป็นของตัว Nespresso นะที่เขาจัดเตรียมไว้ให้ แล้วก็จะเป็นกาน้ำร้อน แล้วก็เป็นที่ปิ้งขนมปังสำหรับ breakfast ตอนเช้า แล้วก็เป็นพวกมินิบาร์เล็กๆ น้อยๆ ด้านล่าง ตรงนี้ก็จะเป็นเตียงนอน เตียงนอนก็ไซส์สำหรับ 2 คนนอนกำลังพอดี แล้วก็มีชุด amenity kits ด้านนอกก็จะมีอ่างจากุซี่ให้เราลงไปแช่น้ำได้ คือด้วยความที่บรรยากาศข้างนอกมันจะหนาวมากๆ เวลาเราเข้าไปแช่ในตัวอ่างจากุซี่เนี่ยบอกเลยว่ามันฟินมากเพื่อนๆ แล้วมันก็อุ่นสบาย เอาละเพื่อนๆ วันนี้เราก็เดินทางขับรถกันมาตลอดทั้งวัน ก็ขอตัวไปแช่น้ำพักผ่อนฟินกับบรรยากาศสักหน่อยสำหรับ EP ต่อไปจะไปที่ไหนกันต่อก็ฝากติดตาม และสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็ขอให้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยจ้า